สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายของบ่าวภูไทเนาะมื้อนี้บ่าวภูไทก็มี เมนูตำอีกแล้วพี่น้อง เมนูตำอีกแล้วตำโท่ใส่ตีนไก่เด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อโอ้โหย จวกอีกพี่น้องจวกอีกจวกอีก โอ้ย ใส่ตีนไก่เด้อมื้อนี้พี่น้อง มันก็เป็นเมนูที่ เอ้าถ้าบ้านนอกก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเนาะถ้าเป็นภาคใต้ก็เมนเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อตีนไก่เบิ่งแน่ ตีนไก่เด้อพี่น้อง อ่ะจวดลงกันพี่น้องอุ้ย ฝูงบินต่ำกันหลายท่านแดดลมลมตกขนาดได้มันนี่ ลมสีค่ำแล้วพี่น้อง อืม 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 นัวขนาดพี่น้อง นัวอีโอ้ย ขึ้นหอดบาน อืม อืม โอ้ยพี่น้อง กับผักหลายๆเนี่ย หลายพี่น้อง โอ้ย ตำมาโทษพี่น้องเอ้ย กินแรงน้ำกันพี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืม นัวขนาด บาดอ่ะ กินใกล้พี่น้อง โอ้ย คำใหญ่ๆกันเลยพี่น้อง อืม โอ้ย ผักกระถินพี่น้อง นี่มะเขือม่วงเหรอ อืม โอ้ย อืม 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 บ่เยอะผักเลยพี่น้องเอ้ย น่ะ น้ำปลาแดกกันโน่โน่พี่น้องเอ้ยเจ้านี่ อันปลาบุไทยกะ สิใช้น้ำปลาแดกแบบ ต้มสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแบบสำเร็จรูปเนาะ แบบบ้านเฮาน่ะมันบ่มีพี่น้องมันมีแต่แบบเป็นโคตรเนาะใช้แบบโคตรเอานะ แบบบ้านเฮาน่ะหายากขนาดบ่มีขาย อืม น้องเอ้ย หมุนกึบ โอ้ย บ่จะพากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อืม กินไก่แบบเอ็นกึดกึดเนาะพี่น้อง มันเข้ากันขนาดเลย อืม อันนี้ก็ท่อมที่ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม ความสุขขนาดนี้ เบิ่งไง อืม โอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม บ่มีอีกแล้วพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้องเผ็ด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  โอ้เหงื่อไหลเลยพี่น้อง แซ่บนัวขนาดพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตาม บ่าวภูไทในเด้อพี่น้องเด้อเนาะในบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้กะบ่าวภูไทก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ